ตัวใหญ่
โอ้
สวัสดีครับ วันนี้เรามากันอีกแล้วครับมาตก
ก็พี่ก็ไม่เอาเอาไว้
ปลา ตกลอยทุ่นครับ แถวข้างๆ
เราก็เรียกกันว่า
มากันกับเพื่อนหลายคนครับ
เรายังจงรักไม่หวงแข็งอยู่
เพราะว่าตอนนี้คลื่นแรงมากเลยออกไปข้างนอกไม่ได้ ว่าจะไปจิก
ปล่อยปล่อยปล่อยตั้งหน้าตัว
วันนี้เรามี
จงรักไม่หวงแข็งอยู่
ทุ่นมาใหม่สวยๆวันนี้ดูว่าจะได้ปลาอะไรบ้างไหม มาเลยครับไปตกกันเลย เอาแล้วเอาแล้วเหรอ
ตัวเล็กนี่น้องไปก่อน
เฮ้ยเอาบ้างเด้อ ปอดไม่ดึงเลย โอ้ยปอด
ไม่เห็นไม่เห็น
มันเข้ามาต่อ เก่งกว่าตีเก้า
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ
โอ้ แต่ว่ามันมันมันก็ตอดเนี่ย
ถ้าถึงพี่จมเลยว่าตัวใหญ่นะ
ทำวุบแต่พี่ ไอเชือกมันรู้สึกอยู่แล้ว เชือกไว้อยู่
ลุก
เป็นเข้าซอกแล้วนะ วุบนี่มันเข้าซอกจริงเลยค่ะเอาให้ไวเนี่ยเนี่ย
เอาขึ้นมาขึ้นมาเลย เดียวเลยอ่ะ
จริงจริงพี่กินเด็กๆจริง หมดแล้วมั้ง เออ
เฮ้ย
เออเฮ้ย
ไปเลยเอาเลยกันเลย
เฮ้ยออกแล้วแล้ว เอาแล้วเว้ยหอยเหี้ยแรงแรงแรง ตัดแรง เฮ้ย
ขี้เหม็นอีกแล้วขี้เหม็นอีกแล้วโชว์เนี่ยโชว์ขี้เหม็นเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวนี่มีแต่สายเดียวเลยเนี่ย
โอ้
โอ้ สุดยอด
หายคุณที่ชมพ่อคอยเนี่ย เอาปากเราใครจะเป็นคนของไว้
ฮะหอยเนี่ย
เฮ้ยระวังระวังพี่
ตกซ้ายขวา
เนี่ย เนี่ย กว่ามันลิ้นต่ออะไรพี่เลย กูมันสู้นี่
นี่มันผิดเนี่ยไอ้เหี้ยเออนี่ลองลองสะบัดซ้ายขวา
โอ้ยพี่พี่พี่เดี๋ยวปลายหักเดี๋ยวปลายหัก
เดี๋ยวไปหักเดี๋ยวไปหัก ก็นี่หมุนหมุนเข้ามาแล้วก็ไปสะบัดซ้ายขวา
ดึงซ้ายดึงขวาหน่อยดึงซ้ายดึงขวาได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
โหเหลืออยู่ครึ่งตัวอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เอาเอาออกตัวตัว
ฮะ
ตัวขึ้นตัว
สูตรครึ่งตัวก็มีด้วย
ไปแล้วนะไปก่อนแล้วนะ ไม่นอนแล้วนะ
ทำไมเอาทำไม นี่เป็นกินได้ไหม
อะไรชอบจริงๆไอ้สัตว์ที่ชอบเนี่ย
หมาอะไรมันหมา
ไอ้สัตว์ไอ้นี่ ความรู้สึกมัน มันไม่เหมือนสัตว์หรอกโวยอ่ะ
มันไม่รู้สึก
เออ
เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ